เลยให้เป็นเกษตร ไม่ใช่แล้วค่ะ
ธีมอะไรเนี่ย
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเขามีลูกเล่นค่ะ
นี่ค่ะ คิดมาก ชุดสีเขียว
ธีมลูก
ชุดสีเขียวนะคะ
นี่ค่ะคิดมาตอนนี้ค่ะ
เห็นไหมคะ
นี่นายโจ
เห็นไหมคะ
ไหน
ชุดสีเขียวนะคะ
เอาชุดเขียวมีอยู่ไหนสี
สีเขียว
นี่ค่ะ
เขียว
สีเขียวค่ะ
นี่สีแดง
คริสต์มาสกี่โมง ก็คริสต์มาสอยู่
นี่ไง
เฮ้ย นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้า
พิธีกรคู่
เนสเนสเขาว่าเนส
อุ้ย
เพื่อนรักไงเพื่อนรัก
เขาว่าเขาเขียนว่าหน้ามันจะเต็มถึงเนสเนส
อ๋อเนส ฉันค่ะ เพราะว่านักเรียนต้อง
ขนตางอนยาว
อุ้ย
นักเรียนต้องดูหน้า
เด้ง
เออ
สวยๆค่ะ เวลาเรียนไม่งั้นจะไม่มีสมาธิเรียนค่ะ
อ่า
จะมาไม่แต่งหน้าไปสอนไม่ได้ค่ะ ต้องแต่งหน้าไปสอน
นักนักเรียนจะได้โฟกัสที่หน้าครู
ใช่ จะได้โฟกัสที่แบบ
แล้วไม่เรียนหนังสือ
ตัดภาพค่ะอ้าวไหนมองมองมองพี่ก่อนเร็ว มองพี่ก่อน
มองพี่มองพี่ก่อน
มองพี่ก่อนเร็ว ไม่มองหน้าค่ะ
มามา
ไปดูเรียบร้อยจังเลยสวัสดีค่ะ
ไหนคริสต์มาสมันคืออะไร
มาดิ
ธีมคริสต์มาสไหนคืออะไร
อุ้ยมีลูกเล่นเหมือนกันเลย
เห็นไหมสีเขียวขาว
มีลูกเล่นเหมือนกันเลย
เอาเอาเอา
ไปเรากลับเราไปจับกันแค่นี้
ไม่ไม่สองคน
เอองอนอ่ะ
เออเราไปจับกันแค่นี้
นัดทีมนี้มา
มาช่วยด้วยค่ะ
ฉัน
อยู่ในชุมชน
หกโมงหนึ่งนาทีอุ้ยตรงเวลาอยู่ถุงแบบใหม่แบบสับค่ะ
แออัด
เออดูแบบไหน
ไม่มีกระเป๋า
อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้ว
อันนี้ให้ทั้งถุงไหม
เอ้ามึงมาดูทำไมเนี่ย
ไม่ได้ดูของมึงกูดูของเนทกูรู้ของเนทเออเออ
อุ้ย ให้ทั้งถุงให้ทั้งถุง เอ้าเหรอ
อืมใช่
เอา
เอ้าแต่ว่าเหมือนรองเท้าอาย โอ้ยตกใจ
ไอ
เปิดไฟได้ไหมอ่ะ
ได้
อุ้ยอย่าเปิดกลัวไม่ทำมาได้ไงอ่ะ
เอ้าอีสัตว์นี่
เอาปิดอย่าให้เห็นว่าเปิดไฟนะ อย่า
อาลิงอยากเห็น
ไม่มีเอ้ามันยังมีอยู่เหรอ
เขาไปซื้อสักพักแล้ว
อาลิงอยากเห็นก่อน
สักพักแล้ว
ใช่ไหมตอนแรก
อาลิง
ใช่
เขา
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
ใช่ใช่ พอแล้ว พอเสื้อ
เอามาจับฉลาก
เออหลับเลยอยู่ดีเขาไม่มีแล้วอ่ะ
ใช่ใช่คนเลย
เราวันที่เขาไปมันมี แต่ว่าหลังจากวันนั้นมันก็แมสเลย
เออเขาไปวันที่ห้ามันมีวันที่ห้าธันวาจากนั้นมันหายไปเลย
ห้าธันวา
พวกกูเพิ่งไปเมื่อ
เออ พอ
เอ้า
สามวันที่แล้ว
ไปใช่ยังมีอยู่
เอ้า เราเพิ่งไปทำไมไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
เต็มเลย
โอ้ยไปจองจองคิวผ่านอันนั้นเลยไหมผ่าน
ระบบ
โหครับโอ้ยปากซีดอ่ะ แก้มซีดด้วย
ปัง
นี่คือจอมยุทธเด้อืมแต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ย
ถ้าเด็กสุดนะ
ฮะอะไรนะ เราจะให้คนที่อายุน้อยสุดจับก่อน
โอ้ยใคร
อีกแล้วแหละ
ไม่เป็นเพื่อนตัวเองอะดิ
เอาเอาทุกคนเอาทุกคนไม่ใช่เพื่อน
เอาเอาไม่ก็สุ่มก็หยิบสุ่มขึ้นมาคนนึงแล้วก็พับเก็บ
เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนไม่ใช่เพื่อนฉันหรอ ใช่ค่ะ แต่เมื่อคืนแล้วมาเชียร์ทุกคน เอ้าเราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
หยิบชื่อคน
อ่ะ
ไม่รู้
นึงสุ่มขึ้นมา
เขาเป็นคนจับเอง
ไม่รู้ไม่รู้เนาะมาเชียร์
ไม่รู้
ดูไม่รู้
โอเคญี่ปุ่นเมียจับก่อน
เออเบียร์จับก่อน
เย้
เอาปอจับไหม ไม่จับก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จบหน่อยเลย
หน่อย
เนาะ
อะเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะ
กดเน็ตอะ อันนี้คือ
เออเธอก็ได้ของคนนั้น
ถือไว้ก่อน
อ๋อ
เอาแล้วเกิดไม่เปิดได้ของตัวเอง
อ๋อแล้วแล้วคนต่อ
อ๋อ คนต่อ
ล่ะ
ไป
ไปจับ
ยังไง
ก็แล้วแต่ค่ะ
ไม่ก็เปิด
อ๋อ
ก็เปิดก็เปิดเลยแต่ว่ายังไม่บอกได้ไหมล่ะ
ไปเรื่อยๆไงก็จับเลย แล้วคนต่อไปที่ได้เบียร์ก็จับ
เออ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 
อันนี้คือ
ไม่ไม่เขาจะเรียงอายุเลย เดี๋ยวช่างมันเรียงอายุ
เอาแล้วถ้าสมมติว่าเขาจับเป็นของตัวเองล่ะ ก็ต้องจับใหม่ล่ะ ถ้าเลี้ยงอายุไม่เลี้ยงแต่อายล่ะก็คือก็คือถ้าได้ของตัวเอง
เปิดดู ก็เปิดดู
งงอ่ะ
ก็จับใหม่แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องจับใหม่
น้องหน่อยอ่ะ ไหน
เขากลับห้องดีกว่าเนี่ยมันจะทำอะไรยุ่งยากวะก็จับอะจับเขาเรียงได้อย่างนี้เลยอะจับ จับอย่าเพิ่งเปิดนะ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะมีใครได้ของตัวเองไหม
พร้อมแล้ว
ถ้าใคร
ยังไม่ดูเลยดูดูได้แล้วเหรอ ดูเลย
ดูแล้วเหรอ
ดูเลยเห็นแล้ว
ดูเลย เห็นแล้วเหมือนกัน
เชี่ย
ได้ของฉันแน่เลย
เห็นไหม
เขาได้ของมาเชียร์
แทมได้ของตัวเอง
แล้วทำไมมึงไม่ดูตั้งนานแพมอะไร
แป๊บนึงใครมีแสดงว่ามันจะมีอีกคนหนึ่งที่
ที่ได้ของตัวเอง
เออที่ได้ของตัวเอง
ไม่ใช่เขา
ฉัน ไม่ได้อะได้กันเลยอะ
ใครได้ของตัวเองอะจับเปิดดูยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
จะได้ทันไหมอะ
ไม่
แล้วมีแค่มึงคนเดียวเหรอได้ของตัวเอง
เออ ก็คนอื่นก็ได้ของกันและกัน
ก็เปลี่ยนกับเปลี่ยนกับเจนไหมล่ะ
มันมีกี่คนล่ะ
อยู่ห้องเดียวกันก็เปลี่ยนกับเจน
เออ
เห็นแล้วแม่
หรือว่าอยากจะจับใหม่
จับใหม่
จับ
จับใหม่
อุ้ย
ค่อยๆอุ้ยจับใหม่มันเปล่า
เขาได้ของปาเชีย
แบบนี้มัน
ไม่อ่ะ
เธอได้ของใครเธอได้ของใคร
เปล่า
ฉันได้ของหลิง
อ๋อเธอเธอไม่อยากได้หรอก
เอามันไม่ดีหรอ
เออเธอไม่อยากได้หรอก
อืมมันไม่ดีหรอกใช่
เธอมันจริง
จริงจริงจริง
มันต้องจับทีละคนอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันต้องจับทีละคน
ใช่มันต้องจับทีละคนแล้วก็
ๆ จับได้ของคุณปอเชียค่ะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
ของปอเชียเหรอ
บอกแล้ว
โอ๊ยตื่นเต้น
สมพรปากไหมล่ะ
อ่าของใคร
นะคะลิง
ๆฮะ
ให้อะไร
แล้วทุกคนอย่างเงียบแล้วรู้สึกว่าหญิงเธอเธอได้ของเขาเหรอ
ของใบเฟิร์น
อ๋อ
วิ
โอเค
วิอลิงเราเราสลับของขวัญกันป่ะ
ยังไม่มีใครได้ของฉันเหรอเนี่ย
ตอนปีที่ปีที่แล้วเธอได้ของฉัน
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยของเขาไม่เขาจับเนี่ย
ได้ของเนทอีกแล้วปีที่แล้วก็ได้
เฮ้ย
เออใช่ใช่เขา
ของเนท
ของเนสดีนะ
จับแล้วนะ
เออ
เออของ
ของเนสดีอยากได้
วิ
อะไรเขาเหรอ
เขา
แกก็ต้องดูก่อน
เฮ้ยเขา อ๋อเขาได้ของเจน
เออ
อุ้ยเขาไม่ได้ดูวันนี้เลยเขาเสียใจ
เออ แล้วให้เจนจับ
แล้วก็ให้
โอ้ย
อุ้ยทำไมฉันอยากดู
เจนจะได้ของใครอ่ะ
ฉันอยากดูของขวัญแบบเนี้ย
จะบอกนะว่าได้ของฉัน
ไอ
เย้
เฮ้ย
ของใบเฟิร์น
ไม่ไม่
เอ้าเขาได้แล้ว
ของญี่ปุ่น
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเอาของขวัญของตัวเองมาทิ้งของขวัญเอาอยู่ในนี้
เขาได้ของอาจารย์ไพศาล
ใช่
ไม่บอกแล้ว
มากเลยนะ
แล้ว
โอเค
แล้วเขาจะใช้ยังไงอะ
เออลืมเลย
มันแบบ
อะหลิงกระทะ
ก็ไปซื้อแบบแก
มันน่ารักมาก
ไม่อยากซื้อเอาเอาเถอะ
มันน่ารักมากเลยเหรอเขาเล่น
ได้กระทะมา
ของนิดใช้งานได้ของจริง
อ๋ออ๋อเออเออ
อุ้ยอยากได้
กระทะ
ไม่ได้เสื้อ
ใช่
อันนี้เขาไปดูมันน่ารักมาก
ยาสีฟันแถมให้สอง
ไม่ได้ยาได้ยาสีฟันด้วยอุ้ยน่ารักอะ
มัน มันน่ารักมาก
โอ้เธอไม่ได้อุ้ย
มันเป็นถ้วย
เขาอยากได้สีขาวแต่ว่าสีขาวไม่มีกล่องเขาเลยไม่เอา
ของต้อง ทำไมเธอไม่ได้
เขาไม่ได้ของขวัญเขาทำ
แกะดีกว่า
เออเขาก็ไปดูมันมีสีขาวด้วย
ทุกอย่างแต่เขาไม่ได้ของขวัญ
เลยไม่รู้เลยว่าของเนสคืออะไร
ไม่ได้เออไม่ได้ของขวัญ
ใช่
โอ้
คนเลย
ของฉัน
ยสามขวัญเวอร์
ของฉันของ
ของของของเนสคืออะไรอะ
ของฉันคืออะไรอะ
ไม่รู้
เอาเอาแพม เอาแพม
แพมแพม
แพมได้ของกู
เออ ไม่ใช่หมายถึงว่าของเจนคืออะไร
ไม่ของเนส
เนทเนทอยากรู้
ของเจน
กระเป๋า ไม่รู้ว่าเจนจะซื้อใหม่ไหม
เอา เอาเอาสรุปเพื่อนบอกว่าไม่จับด้วยแล้ว
อ๋อ
เอา
ไม่ใช่อันนี้ไหมไม่ใช่
สรุปเอาของกลับมาห้ามใช้
ไม่ซื้อวันนั้นไหมหรือว่าไม่ซื้อก่อน
เอาของเอาของทุกคนกลับมาไป แล้วเขาจะให้ของขวัญไหม อะไรอ่ะ
เข้าไปแล้ว
เสื้อไง
มันให้กูดูเป็นเดือนแล้ว เอาเราให้ดูทำไมล่ะ
เออ มันก็ไม่ตื่นเต้นนะ
คนนี้คืออะไรอะ
กระทะกระทะ
กระทะชอบเลยดีนะ
น่ารัก ชอบมากเขาอะไปดูเขาไปดู
ความจริงมันไม่ถึงสองร้อยเขาก็เลยซื้อถูกไม่ดี
ฉันซื้อกระทะเพราะว่าอาลิงอยากได้
ใหญ่เวอร์ เพราะแต่ว่ากูชอบเฮียเอากลับไปใช้ที่บ้าน
ใช่
เป็นเชฟกระทะเหล็ก
ใช่ขวัญแม่
ไม่น่าชอบของคนปีใหม่
ไม่
เขาทำอะไร ปิงโก
ปิงโต
เอออยากเล่นจังเลย
ไปไปหมดเราเล่นแผ่นเดียวพอ แผ่นละยี่ห้า ยี่ห้าเหรอ
แผ่นละสิบบาทสามแผ่นยี่ห้า
แผ่นเดียว ไปแล้วเล่นแผ่นเดียว
แล้วก็ยืนไปยืนมองอะ
บินได้โกได้อะไร
การแบ่งเออ อันนี้กี่คนสิบคนหนึ่งแผ่น สิบคนหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นเออไม่ถือว่าตามราคา
เอาแพมมึงอาจจะคืออีโก้สูงเกิน ถ้าไม่ชวนก็ไม่มา คืออีโก้สูงเกิน คนอะไรอีโก้สูงขนาดนี้
ไม่อยากไม่ไม่ไม่กล้านั่งข้างประชิด